เพื่อนๆชาวสวนกุหลาบทุกคนครับ หัวข้อในวันนี้ครับที่พวกผมได้รับคือประชาธิปไตยครับ โดยพวกผมคิดว่าประชาธิปไตยของโรงเรียนเราเนี่ย ก็ที่คิดออกมานะครับ ก็มีการเลือกตั้งกับการสื่อการเรียนรู้อะครับ ที่จะให้ให้แบบเพื่อนๆได้เข้าถึงหรือว่าได้รู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยมากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวให้พงษ์อธิบายเกี่ยวกับการเลือกตั้งของของโรงเรียนเราก่อนนะครับ
การเลือกตั้งโรงเรียนเราครับ มีปัญหาคือสถานที่คับแคบครับ แล้วก็ คนที่มาใช้สิทธิ์จะไม่ค่อยมีครับ เราก็เลยจะ ขอใช้ประหอประชุมหนึ่งสองสามเอ้ยร้อยยี่สิบสามปี ในการเลือกตั้งนะฮะ จะได้เปิดแอร์เย็นๆนะให้มีคนมาใช้สิทธิ์เพิ่มขึ้นนะ แล้วที่เหลือฝากพี่ด้วย
ครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับก็เป็นแบบสื่อการเรียนรู้ครับโดยเราคิดว่าเป็นโปสเตอร์ครับเกี่ยวกับการให้ความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยครับ ซึ่งจะแบบแปะตามสถานที่ต่างๆครับเพื่อให้แบบเพื่อนๆทุกคนได้อ่านแล้วก็ได้ได้เห็นได้รู้เกี่ยวกับประชาธิปไตย รู้ถึงสิทธิเสรีภาพของทุกคนนะครับ อย่างแท้จริงครับ ก็ ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ฮะจบแล้วเหรอ?